เป็นไงเพื่อนๆนี่คือซากอารยธรรมของปลาร้านเจ๊ดา คือจะบอกว่า ร้านเจ๊ดาเนี่ย ปกติเวลาเราซื้อปลาเผาจากที่ไหนมาก็ช่างเถอะ ถ้าเรากินไม่หมดอ่ะ หรือบางทีไม่ต้องกินแค่เขาเรียกว่านะไม่ต้องกินข้ามหรอก เหมือนว่าไม่ต้องข้ามวันหรอกเนี่ย อันนี้คือแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ เนี่ยเราซื้อมาเมื่อวานประมาณเวลาเนี้ย เดี๋ยวให้ดูเวลามาซื้อมาประมาณแบบเนี่ย ถึงมาประมาณนั้นเนี่ยทุ่มสองทุ่มเนี่ย จริงๆอ่ะบางทีกินไม่ทันหมดแบบสัก4 ทุ่มมันเค็มแล้วอ่ะจริงๆ แต่นี่นะของเจ๊ดานะ ดูเวลา เนี่ย คือมันจะครบรอบอีกวันหนึ่งแล้วอ่ะ จะบอกว่าไม่เค็มเลย แต่มีรสชาตินะไม่ใช่เขาแบบปิ้งไม่ย่างเกลือนะ คือเขาก็เป็นความเค็มที่เขาอาจจะใช้เกลือดีหรอ แต่ก็ไม่น่าใช่ เนี่ยจิ้มกับซีฟู้ดก็ยังไม่เค็ม พูดไปก็ไม่เชื่อต้องลอง ต้องลองด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้ แต่ซื้อมาปุ๊บกินปั๊บนะ น้ำปลาหวานเจี๊ยบ ปลาย่างเจ๊ดาปลาเผาพลอยจรัญ37ลึกลับหน่อย แล้วก็วันไม่ได้ขายทุกวันแต่ว่า ลองดูแล้วจะชอบ ถ้าชอบน้ำจิ้มออกหวานๆนิดๆนะได้อยู่ ปรุงใหม่ได้ ดีเลยวันนี้น้ำจิ้มไม่หวานเลยเยี่ยมเลย